คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้มีการ spoil ผู้ใดสนใจดูหนังด้วยตัวเอง ปิดคลิปเลย ผมเตือนแล้วนะ เนื้อหาอาจจะแปลกๆจากหนังข้างต้น เพื่อความสนุกในการรับชม อาจจะมีวาจาหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีห้ามดู
สวัสดีครับผมกลับมาหาผมเลยนะครับผมวันนี้จะสปอยหนังเรื่องคลานขย้ำเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับเรื่องเริ่มขึ้นที่มหาลัยแห่งหนึ่งในสระว่ายน้ำเฮลี่กำลังซ้อมว่ายน้ำกับเพื่อนๆอยู่แต่ดันเฮลี่ดันแพ้เพื่อนๆพอเฮลี่ซ้อมว่ายน้ำเสร็จเธอได้นึกถึงเมื่อตอนเธอยังเด็กในตอนที่เธอแข่งว่ายน้ำแพ้พ่อของเธอเป็นคนที่ปลอบเธอเสมอลูกคือนักล่าชั้นสูงสุดสักวันเธอต้องชนะและนี่คือคำพูดของพ่อเธอที่พ่อเธอพูดไว้จากนั้นเธอได้ไปเปลี่ยนชุดที่ห้องเปลี่ยนชุดขณะนั้นเองพี่สาวของเธอได้โทรมาบอกเธอว่าพายุเฮอริเคนขนาดใหญ่กำลังมุ่งไปทางบ้านของพ่อพี่ติดต่อหาพ่อไม่ได้เลยเฮลี่เลยตัดสินใจไปคุยกับพ่อให้พ่ออพยพออกจากเมืองระหว่างทางไปหาพ่อรถติดซึ่งเกิดจากรถคว่ำเฮลี่ได้เจอกับเวนเพื่อนสมัยเด็กของเธอฉันจะกลับไปหาพ่อติดต่อพ่อไม่ได้เลยฉันคงให้เธอผ่านไปได้หรอกเฮลี่เพราะพายุมันรุนแรงเกินไปเดี๋ยวฉันจะเข้าไปหาพ่อเธอเองจากนั้นเฮลี่ได้กลับรถแต่ใจลึกๆของเธอเป็นห่วงพ่อจึงตีรถกลับไปอีกทางหนึ่งเพื่อไปหาพ่อพอเธอถึงคอนโดเธอได้เข้าไปในห้องเจอเจ้าชูก้าสุนัขที่พ่อเลี้ยงไว้แต่ไม่เจอพ่อเธอเลยขี่รถไปที่บ้านเก่าเมื่อสมัยเธอยังเด็กเผื่อพ่อจะอยู่ที่นั่นจนเธอขี่รถมาถึงบ้านหลังเก่าก็เจอรถของพ่อที่จอดอยู่เธอเลยเดินเข้าไปในบ้านมองหาพ่อรอบๆบ้านทั้งในและนอกบ้านแต่เจอเพียงแค่โทรศัพท์ที่พ่อวางอยู่ในห้องครัวจากนั้นเธอได้ยินเสียงเจ้าชูก้าเห่าจากโรงรถเธอได้เดินไปดูจนมาถึงบันไดลงสู่ห้องใต้ดินเฮลี่ตัดสินใจลงมาสำรวจห้องใต้ดินเพื่อจะเจอพ่อเธอคลานไปจนเจอวิทยุที่พ่อเปิดทิ้งไว้และเธอคลานไปอีกต่อไปไม่ไกลนักเธอก็เจอพ่อของเธอที่นอนสลบอยู่เธอเลยพลิกตัวพ่อขึ้นเธอเจอบาดแผลที่หัวไหล่ของพ่อเธอจากนั้นเฮลี่ได้ลากพ่อไปที่บันไดเพื่อจะออกไปจากชั้นห้องใต้ดินระหว่างทางวิทยุได้ประกาศเตือนถึงพายุเฮอริเคนเริ่มใกล้เข้ามาที่เมืองที่เธออยู่ทุกทีทุกทีเธอได้ลากพ่อพอใกล้ถึงหน้าบันไดเท่านั้นแหละบูมจระเข้พุ่งทะลุออกมาจากที่ซ่อนออกมาทักทายเธอเสียให้จ้าเฮลี่ที่ได้เจอจระเข้ก็ตกใจอย่างมากเธอตั้งสติและลากพ่อของเธอไปที่แนวกั้นที่เป็นท่อเหล็กเพราะจระเข้ตัวใหญ่เข้าไม่ได้เวลาผ่านไปพ่อของเฮลี่ได้สติมาลางๆเฮลี่จึงเอาเสื้อคลุมของเธอไปรองน้ำเพื่อให้พ่อดื่มพอพ่อดื่มพ่อลุกขึ้นมานั่งเฮลี่จึงออกไปหาโทรศัพท์ที่หล่นระหว่างที่เธอคลานหาโทรศัพท์เธอก็ได้ถามพ่อตลอดทางเฮลี่กลัวพ่อจะหมดสติอีกรอบพ่อเฮลี่ได้ถามถึงเรื่องว่ายน้ำของเฮลี่เฮลี่ตอบไปว่าช้าจุด02แต่ช้าจุด02แค่นี้เราแก้ได้พ่อมุกนักล่าชั้นสูงสุดอะใช้ไม่ได้กับหนูแล้วนะจนเธอคลานไปเจอโทรศัพท์ที่หล่นอยู่เธอพยายามโทรหา911แต่ดันไม่มีคลื่นระหว่างนั้นเธอได้ยินเสียงแปลกๆจากข้างหลังของเธอเธอค่อยๆหันไปจังหวะเดียวกับฟ้าผ่าเปี้ยงเธอได้เจอจระเข้และเธอตกใจเป็นอย่างมากเธอหนีมันแต่เธอก็โดนจระเข้กัดที่ขาและสะบัดร่างของเธอไปมาเฮลี่ถีบและดิ้นจนหลุดออกมาได้เธอได้เจอจระเข้2ตัวจระเข้ปิดทางออกทั้งสองทางของเธอเฮลี่เห็นว่ามีทางผ่านได้เธอลอดผ่านสายไฟที่ห้อยอีลุงตุงนางดิ้นจนหลุดออกจากสายไฟออกมาได้จระเข้ก็ตามมาติดๆเฮลี่คลานหนีมาจนเจอแท่งเหล็กจึงนำมันมาแทงที่ตาของจระเข้ตัวนั้นจนตามันบอดไปข้างหนึ่งและเธอก็ได้คลานเข้าไปในแนวกั้นเหล็กที่จระเข้ไม่สามารถเข้าไปได้จ๊ะเอ๋ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ จากนั้นเฮลี่ได้ห้ามเลือดที่ไหลไม่หยุดจากการโดนกัดของจระเข้ตอนนี้น้ำได้ท่วมเมืองจระเข้มากมายได้ลอยคออยู่ในเมืองนี้น้ำจากด้านนอกไหลเข้ามาในห้องใต้ดินอย่างไม่ขาดสายเฮลี่จึงตัดสินใจออกจากที่ซ่อนไปทางช่องรูลมเพื่อหาขอความช่วยเหลือจนกระทั่งเธอมองเห็นคนในขณะนั้นเองคนที่เธอเห็นคือโจรทั้ง3คนที่ขโมยของในร้านค้าผู้ชายกับผู้หญิงที่อยู่ด้านนอกหลังจากขนตู้ ATM ขึ้นเรือเตรียมหนีแต่มีอีกคนหนึ่งที่อยู่ด้านในผู้หญิงจึงเรียกให้ออกมาได้แล้วซึ่งเหมาะเจาะกับผู้ชายที่อยู่ด้านนอกที่อยู่กับผู้หญิงเห็นสัญญาณไฟที่เฮลี่ส่งออกมาจึงสงสัยว่ามีคนอยู่หรือเปล่าจึงมองให้รู้แจ้งเด่นชัดทางด้านของเฮลี่พยายามตะโกนและส่งสัญญาณไฟขอความช่วยเหลือในขณะนั้นเองจระเข้กำลังกระโจนขึ้นเรือหวังจะกินผู้หญิงผู้ชายที่เห็นว่ามีคนอยู่ในบ้านเขาได้หันกลับไปบอกผู้หญิงคนนั้นแต่ก็ไม่ทันแล้วเขาได้เห็นจระเข้กินเธออยู่เขาตกใจวิ่งหนีจะเข้าไปในห้างหรือร้านค้าแต่ก็โดนกินก่อนผู้ชายที่อยู่ข้างในก็โดนจระเข้กินตามกันไปอย่างไวเฮลี่ที่เห็นพวกเขาทั้งหมดกำลังโดนกินเหมือนสูญสิ้นความหวังพ่อจึงบอกว่ามีแผนสำรองอยู่มีประตูที่สามารถขึ้นทะลุขึ้นไปบนบ้านได้เฮลี่จึงลองไปเปิดประตูแต่เจอกับแมงมุมร่วงลงมาใส่หน้าเธอเธอตกใจเป็นอย่างมากและรีบปัดออกสุดท้ายความหวังนั้นก็ได้พังทลายลงไปประตูที่เฮลี่ได้เปิดกลับติดตู้ที่ติดกับขอบผนังเวลาผ่านไปเรื่อยๆระดับน้ำเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาทันใดนั้นเวนกับเพื่อนตำรวจขี่เรือแวะมาดูพ่อกับเฮลี่จึงส่งเสียงตะโกนทำเสียงดังต่างๆให้เวนได้ยินขณะนั้นเองเพื่อนของเวนที่อยู่ด้านนอกก็เห็นอะไรแปลกๆที่ติดอยู่กับชิงช้าเขาจึงเดินเข้าไปดูทันใดนั้นเองจระเข้ที่ติดอยู่กับชิงช้าได้หลุดว่ายน้ำไปหาเขาตำรวจนายนี้ได้วิ่งหนีแต่ก็ไม่ทันจระเข้หลายตัวรุมกินเขาจนตายส่วนเวนเดินตามเสียงเฮลี่จนมาเจอห้องใต้ดินพ่อของเฮลี่จึงได้บอกกับเวนว่ามีไอ้เข้สองตัวนี้เวนจึงตะโกนเรียกเพื่อนที่อยู่ด้านนอกทันใดนั้นเองความซวยได้มาเยือนจระเข้ได้งับร่างของเวนลงมากินต่อหน้าต่อตาเฮลี่เวนที่กำลังโดนกินอยู่ร้องขอให้เฮลี่ช่วยเฮลี่จึงว่ายน้ำเข้ามาช่วยแต่มีจระเข้ตัวหนึ่งเห็นเธอมันได้ว่ายน้ำมาหาเธอหวังจะกินแต่เธอก็หนีออกมาได้จึงว่ายน้ำไปหาพ่อด้วยความกลัวอย่างสุดขีดจากนั้นพ่อเลยปลอบใจเฮลี่ให้มีใจสู้พ่อเลยหาวิธีให้พวกเรารอดพ่อจึงบอกวิธีกับเฮลี่ว่าเฮลี่ต้องดำน้ำยาวไปถึงบันไดเดี๋ยวพ่อจะล่อเองจากนั้นพ่อจึงส่งเสียงดังล่อจระเข้ให้เข้ามาหาพ่อและเฮลี่ว่ายไปอย่างเงียบที่สุดก็อย่างที่ใจหวังนะครับจระเข้ได้ว่ายน้ำไปหาต้นเสียงคือพ่อพ่อที่ได้เห็นจึงกระแทกเสาค้ำไม้ไม้ก็ได้หล่นลงมาทับจระเข้และพ่อก็เอาพลั่วตีไปที่หัวจระเข้จนตายว่ายน้ำถึงบันไดก็เจอกับจระเข้ที่เฝ้าอยู่เธอจึงได้ตัดสินใจว่ายน้ำไปทางท่อระบายน้ำแต่พ่อตะโกนบอกเฮลี่ว่ามันอันตรายเกินไปเฮลี่เพราะจระเข้มันเข้ามาจากทางนั้นเฮลี่ไม่มีทางเลือกมากนักจึงว่ายน้ำไปที่ทางท่อระบายน้ำจนไปเจอกับรังไข่ที่จระเข้เปลี่ยนจากแถวนั้นให้เป็นรังเพื่อฟักไข่เฮลี่ได้เห็นปืนจากศพเธอเลยพยายามเอื้อมมือไปหยิบมันมาทันใดนั้นเองจระเข้ได้ลอยคอขึ้นมาหวังกัดมือของเฮลี่โดยที่ไม่รู้เลยว่ามือของเฮลี่มีปืนอยู่เฮลี่ได้ยิงปืนยัดเข้าปากจระเข้อย่างรัวพร้อมร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะโดนจระเข้กัดอยู่จระเข้ได้ตายลงไปเฮลี่เลยพยายามดำน้ำออกจากท่อระบายน้ำระหว่างทางที่ออกจากท่อระบายน้ำจระเข้ตัวหนึ่งได้ว่ายผ่านเธอไปเธอได้หยุดเพราะตกใจและรอมันผ่านไปก่อนแล้วเธอก็ดำน้ำออกมาได้เธอก็ได้เห็นว่ามีจระเข้มากมายลอยคออยู่ไม่น้อยเธอจึงค่อยๆว่ายน้ำช้าๆไม่ให้จระเข้รู้ตัวทันใดนั้นเองก็มีจระเข้ตัวหนึ่งเห็นเธอเธอตกใจมาก What the fuck รีบว่ายน้ำหนีสุดชีวิตและเธอก็หนีขึ้นมาบนฝั่งได้อย่างหวุดหวิดเฮลี่รีบพยายามพังพื้นบ้านเพื่อช่วยพ่อที่จมน้ำพ่อนั้นหมดสติไปเฮลี่พยายามทุกวิถีทางเพื่อช่วยพ่อจนสุดท้ายก็ช่วยพ่อได้ทั้ง3ออกไปที่หน้าบ้านและมองไปรอบๆก็เจอแต่น้ำท่วมสูงพร้อมจระเข้ มากมายที่รอขย้ำพวกเธออยู่พ่อจึงบอกวิธีหาทางหนีออกจากที่นี่มีเรือเท่านั้นแหละที่สามารถพาพวกเราออกไปได้แต่ทางที่เรือจอดอยู่มีจระเข้มากมายพ่อบอกว่าจระเข้พวกนี้มันสัมผัสได้ถึงแรงสะเทือนถ้าไม่ทำให้มันสะเทือนจระเข้ก็ไม่รู้ตัวโอกาสดีที่ฝนตกอยู่และตกอย่างหนักทำให้พรางเสียงพวกเราไปได้อย่างดีทั้งสามเลยตัดสินใจเดินผ่านจระเข้ไปอย่างช้าๆเพื่อเดินไปที่เรือในระหว่างนั้นเองมีสัญญาณเตือนเพราะระดับน้ำมากขึ้นเขื่อนกำลังจะแตกพ่อได้พูดให้เฮลี่ฮึดสู้และว่ายน้ำไปที่เรือเฮลี่ว่ายน้ำจนชำนาญแล้วจึงรีบว่ายน้ำไปที่เรือพร้อมกับฝูงจระเข้ที่ไล่ตามเธอมาติดๆจนเฮลี่ขึ้นเรือได้จึงวนเรือกลับไปรับพ่อกับเจ้าชูก้าระหว่างนั้นเองที่ทั้งสามกำลังจะหนีมวลน้ำจากเขื่อนที่แตกได้ไหลมาอย่างรุนแรงซัดเรือจนเข้าไปในบ้านจากนั้นเฮลี่ก็เจอวิทยุสื่อสารเธอพยายามขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่ได้เพราะสัญญาณขาดหายทางพ่อเจอผู้ส่งสัญญาณและขณะนั้นพ่อก็ได้ช่วยเจ้าชูก้าไว้และแล้วพ่อก็ถูกจระเข้กัดเข้าที่แขนจนขาดและจระเข้ที่เห็นเฮลี่กำลังจะมาช่วยพ่อมันได้ว่ายน้ำไปหาเธอหวังจะกินเธอพ่อเลยตะโกนให้เฮลี่รีบว่ายไปลูกเฮลี่ก็ได้ยินเสียงก็เลยรีบว่ายไปแอบที่ห้องน้ำแต่ก็ไม่ทันแล้วจระเข้เข้ามาในห้องน้ำพร้อมกับเธอเธอก็ได้ล่อจระเข้เข้าไปในห้องอาบน้ำหวังที่จะขังมันไว้และเธอก็รีบหนีออกมาจากนั้นเองทั้งสามพยายามหาทางปีนขึ้นบนหลังคาเพราะน้ำท่วมไม่ถึงบนหลังคาเฮลี่ได้เห็นไฟจากเฮลิคอปเตอร์เธอจึงจุดพลุสัญญาณและตะโกนเพื่อให้พวกเขาสังเกตเห็นและได้ยินทันใดนั้นเองมีจระเข้พุ่งเข้ามาโจมตีเธอขณะนั้นเองเธอเห็นพลุสัญญาณไฟที่ตกอยู่เธอเลยพยายามดิ้นออกจากปากจระเข้เพื่อเอื้อมไปหยิบแต่เท่าไหร่ก็หยิบไม่ได้จนสุดท้ายเธอหยิบได้จากนั้นเธอได้หยิบพลุเอามาจี้ที่คอจระเข้จนจระเข้ตัวนั้นปล่อยเธอไปและเฮลี่ก็ได้ขึ้นหลังคาเพราะความช่วยเหลือของพ่อทั้ง3คนจึงรอดจากพายุและจระเข้ได้อย่างปลอดภัยเป็นยังไงบ้างครับผมชื่นชอบไหมครับผมส่วนตัวแล้วหนังเรื่องนี้ครับผมไปดูในโรงมาก็ชื่นชอบมากเลยนะครับผมเพราะผมเป็นคนชื่นชอบหนังแนวนี้ด้วยแหละผมก็ให้ประมาณ 9.5 นะครับผมครับผมสำหรับผมนะแต่ทุกคนผมไม่รู้นะเป็นยังไงนะแต่ถ้าชื่นชอบครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ